ดีจ้า
มาพบกับช่องของแม่ใหม่น้องปาย
เช่นเดิม
<laughs> มาหามันแกวจ้ะ ได้หัวมันแกว
วันนี้มาหาเล่นดินเนาะจ้ะ มาหามันแกว
มีหัวอยู่บ่
จักสิมีบ่บุจ้า ฝนตกดีเนาะ
อ๋อ ฝนตกดีแล้ว
ฝนตกดีหลายก็จะเน่าเนาะจ้ะ
คือบ่เห็นบาด โอ้ย โอ้ย มีอยู่จ้ะ มีอยู่
มีอยู่บ่จ้ะ
ได้ล่ะ รอลุ้นจ้ะ รอลุ้น
อ้าว ขวดไปเลยจ้ะ มันแกวบ่ค่อยดกปานใดเนาะจ้ะ
เพราะว่าเฮาบ่ได้ค่อยได้ดูแลจ้ะ
บ่ค่อยได้ดูแล จะปลูกเอาพันธุ์เพิ่นซื่อๆเนาะจ้ะ ปลูกเอาเครือเอาพันธุ์เพิ่นจะไปปลูกรอบต่อไป เอ้ย ก็พอได้กินอยู่ดอกจ้า ถึงไม่สวยก็พอได้กินอยู่ดอกจ้า
ปลูกไว้ บ่ได้ดูแล บ่ค่อยได้ใส่
แม่นจ้ะ
ปุ๋ยเลย
อยู่ข้างหน้าจะเป็นเผือกเนาะจ้ะ
ผุ่นเผือก
แถวยาวๆจะเป็นเผือก เผือกหอมบ่เคิ่น
เผือกหอมแล้วจ้ะ
เผือกจีนหอม เผือกอีหยังเนี่ยจ้า บ่ฮู้
<laughs> แต่ว่าเห็นเกิดอยู่ไฮ่เพิ่นก็เลยเอามา
ฮู้แต่ว่าเผือกหอมนะจ้ะ
โอ้ย คือ
ถอนมาเลยจ้า มันแกว
โอ้ย ดก ดกคนว่า มีอยู่สี่
พอได้กิน พอได้กิน
โอ้
อ้าว หัวใหญ่ๆแล้ว
โอ้ย หัวใหญ่
พันธุ์หยังบ่จ้า บ่ฮู้สีหยังเนาะจ้ะ แต่ว่าสวยเนาะจ้ะ นี่แหละจ้ะ จะได้ขยายพันธุ์ต่อไป
ใช่ล่ะบัดนี้ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งตัวพี่แล้วจ้ะ โอ้ย หกเนาะจ้ะ ใส่ละ
รกเนาะจ้ะ บ่ได้ดูแล
โอ้ย
ธรรมชาติเนาะจ้ะ ขุดไปเลยจ้ะ อันนี้จะเป็นป่ากล้วยของแม่ไหมน้องปายเนาะจ้ะ ปลูกกล้วยไว้เยอะเนาะจ้ะ ป่ากล้วย กล้วยน้ำว้าด้วยจ้ะ ป่ากล้วยน้ำว้า ปลูกไว้ใช้ประโยชน์ได้ใบตองด้วย ได้กินปลีกล้วย ได้กินกล้วยด้วยเนาะจ้ะ
ได้กินหลายอย่างเลย
ได้กินหลายอย่าง โอ้ย ขุดแล้วแล้วบ่จ้า
เอ้า บัดเครือนี่คือบ่ค่อยมี
บ่มีก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะ บ่เห็นคือเก่าแล้วจ้ะ
เดี๋ยวขวาใจดีกว่า โอ้ย
โอ้ย ก็พอได้กินเนาะจ้า
กินจ้ะ
คลิปนี้แม่ไหมน้องปายก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้า เพราะว่ามืดฝนมาแล้วจ้า
จะรีบขุดมันต่อ